อ่ะเป็นไปได้การใส่บาตร
พ่อ พ่อสวย พ่อใส่บาตรเลยผมให้ถ่ายให้
จาก เจ้าได้
ไม่ใช่
เจริญพระพุทธมนต์ต้นแล้วจึงจะได้ใส่
เออแล้วว่า
เป็นการเคารพพระธรรมด้วยนักเรียนและก็ได้รับการแนะนำประชาสัมพันธ์ด้วยในการใส่บาตรของธรรมยุตเป็นการเคารพพระธรรมในระหว่างพระพุทธเจ้าสอนกันยะมุสิกขามันจะพูเราก็
พ่อใส่ก็ได้จ้ะแล้วพ่อถ่าย
บางที่ก็เลยขอให้เป็นไปในรูปแบบนี้ได้รับการสัมผัสนี้ที่ได้ แนะนำว่าให้ถูกต้องนะอาจารย์ไปเป็นพิธีกรที่ไหน ถ้าใส่บาตรในสายพระธรรมยุตในระหว่างพระสงฆ์ ให้ผู้มาให้ฟังที่จบก่อนนี่แหละพี่น้องโอ้ยขออภัยนะครับโอ้ยชี้แจงเพราะว่านี่ได้รับการแนะนำจากรองเจ้าคณะจังหวัดและท่านพระครูพระอาจารย์สุธรรม สองครั้ง
เลยได้
ก็เก็บไว้
ถ่ายด้วยกับคนสวย
วัดของเพิ่นถ้าไปที่ไหนให้เป็นแบบนี้ของธรรมยุตเป็นการเคารพในการสวดพระพุทธ ก็แล้วแต่ ในระหว่างพิธี เราจะ ก็คือความลงที่เสร็จสิ้น ภายในงานศพของท่านประธานเอกสกลท่านก็มี ให้แนะนำนะ
ถ่ายไปเลย
ได้ประมาณว่า
ตื่นบ่ทัน
โอ้ยสั่งบอก
เอา
คน ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวาย นะครับผมขออนุญาตกล่าวนำอิมานิ
อิมานิ
อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะ
สุปาพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรั
ตังมะลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ต่อไปเป็นการถวายภัตตาหารครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งกาลนานเทอญ
ซึ่งกาลนานเทอญสา
ยาบาลอาจารย์กติกาวงแผงสอนชุดที่1ชุดที่2ท่านผอ.วิทยาเครือสุคนคุณลุงสังคมแสงวิทยา อาจารย์คุ้มขวัญสิริขันธ์และอาจารย์ประดิษฐ์ผาใต้ตามลำดับครับ ปัจจัยก็อีก4ท่านเข้ามานั่งรอเลยครับ ท่านยกก่อนอาจารย์แก้วครับเพราะว่า เรียนเชิญกับเราถ่ายภาพร่วมกันครับ ขยับชิดกันหน่อยครับ ท่านวิทยาขยับใกล้เพื่อนครับ ขอเชิญมาตรงนี้ครับ
ทำตามคำสั่ง
ขอบคุณครับ
จะน้ำท่วมมันเสียสุขภาพจิตขอบคุณค่ะท่านค่ะ
ขอบพระคุณครับเป็นระเบียบเรียบร้อย
ปูชาปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมา ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง อายัญจะโขทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา ทีฆารัตตังหิตายาสาทานาโสอุปกัปปติ โส ยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุรารา ปารัญจภิกขุนังอนุปราทินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนัปปะกันติ ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ตั้งกล่าวคำคาถาบอกกล่าว